กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ
เราก็มีเรื่องราวดีๆ มาแนะนำและเตือนคุณพ่อคุณแม่กันนะคะ ถึงโรคภูมิแพ้เฉียบพลันในเด็กค่ะ เด็กถ้าเกิดเรารู้เท่ารับมือได้อย่างถูกต้องนะคะ ลูกเราก็จะไม่เป็นโรคแล้วก็ไม่เป็นอันตรายใดๆ จากภาวะภูมิแพ้เฉียบพลันที่รุนแรงค่ะ ที่อาจจะถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้ โดยจะมีอาการแสดงออกหลายๆ ระบบ นอกจากอาการผื่นลมพิษทั่วไป เช่น ระบบทางเดินหายใจจะมีอาการแสดงเป็นหอบเหนื่อยอันเนื่องมาจากมีหลอดลมตีบ ในส่วนของระบบทางเดินอาหาร อาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียน หรือในเด็กเล็ก อาจจะมีอาการซึมลง หรือหงุดหงิดไม่สบายตัวค่ะ ภาวะของภูมิแพ้เฉียบพลันรุนแรงนะคะ ในเด็กสาเหตุส่วนใหญ่มักเกิดจากอาการแพ้อาหารนั่นเอง ซึ่งมีหลายชนิด เช่น นมวัว ไข่ หรือว่าแป้งสาลีเป็นต้น แต่อย่างไรก็ตามผู้ป่วยบางรายอาจจะมีอาการแพ้เฉียบพลันรุนแรงจากสาเหตุอื่นๆร่วมด้วย อย่างเช่นแพ้ยา โดยเฉพาะยาชนิดฉีด หรือโดนแมลงบางชนิดกัดต่อย ซึ่งการตรวจวินิจฉัยหรือหาสาเหตุจะเป็นการซักประวัติ ตรวจร่างกายอย่างละเอียดโดยแพทย์ ร่วมกับการตรวจทดสอบภูมิแพ้ ซึ่งแพทย์มักแนะนำให้ผู้ป่วยทุกรายตรวจหาสาเหตุของภาวะภูมิแพ้เฉียบพลันรุนแรง เพื่อการหลีกเลี่ยงอย่างถูกวิธี รวมถึงทราบการดูแลเบื้องต้น หากมีอาการแพ้แบบเฉียบพลันที่รุนแรงค่ะ การป้องกันนะคะ ภูมิแพ้นี้หลีกเลี่ยงสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้เฉียบพลันอย่างจริงจัง เพราะอาการแพ้ลักษณะที่แพ้อันตรายถึงชีวิตนั้น ก็มีความเสี่ยงกับลูกน้อยของเราค่ะ ในคนไข้ที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นภูมิแพ้เฉียบพลันรุนแรง ควรพกยาใช้รักษากรณีเกิดอาการเฉียบพลัน ติดตัวไว้ตลอดเวลานะคะ รวมถึงได้รับคำแนะนำที่เกี่ยวข้องวิธีการใช้อย่างถูกต้อง นัดติดตามอาการภูมิแพ้กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางทุกๆ 3-6 เดือน เพื่อตรวจเช็คเรื่องยาและทดสอบถึงอาการที่จะเกิดซ้ำของโรค และพิจารณาการตรวจเลือด เพื่อตรวจสอบว่าเด็กหายจากอาการภูมิแพ้หรือยัง ถ้ามีแนวโน้มหรือว่าหายจากภูมิแพ้แล้วนะคะ ก็จะทำการทดสอบการแพ้ เช่น การแพ้อาหารหรือแพ้ยา แพทย์ก็จะทดสอบโดยการรับประทานอาหารที่แพ้ ซึ่งทำในโรงพยาบาลเท่านั้น เพื่อเป็นการยืนยันการหายจากโรคแล้ว เพื่อให้เด็กๆได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติต่อไปค่ะ ในกรณีเด็กเล็กนะคะ ก็จะมีข้อแนะนำการติดแท็กป้าย การแจ้งคุณครู หรือเรื่องการใช้ยา การดูแลที่ถูกวิธี และสิ่งสำคัญในกรณีเด็กโต ก็ได้รับการฝึกฝนให้ดูแลตัวเอง ด้วยการที่พกยา พกบัตรไว้ ติดตัวไว้ตลอดเวลาค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเติมวัคซีนไวใสแล้ว ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมผู้ฟังไปก่อนค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ช่วงนี้โควิดยังไม่ได้หมดไปค่ะ ออกไปไหนมาไหนนะคะ ก็ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยไว้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนในครอบครัวนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันไว้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมผู้ฟังไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ